สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้นะครับผมมาจากตลาดตอนเย็นนะครับ ไปซื้อผัก ซื้อผักสะระแหน่นะครับซื้อผักชีใบเลื่อยหรือผักหอมเปรย์ นะครับมาปลูกถ้าจะไปซื้อเป็นถุง ก็ คงจะเบิดเงินหลายนะครับ อาจจะอาจสิแพงกว่ากันนะครับก็เลยเลือกซื้อที่ว่าซื้อมาเฮ็ดอาหารแต่ว่าเราตัดเอาส่วนรากเอามาซ้ำนะครับแต่ใส่เวลาแน่พี่น้องครับ มีปลูกผักสวนครัวครับมื้อนี้ครับบรรยากาศกำลังดีครับตอนแรงนะครับ อยู่หมู่บ้านฮาบิเทียเว่นจากพี่น้องครับมามาเบิ่งผักกันเลยครับว่ามีอย่างแน่ครับ ครับผมสำหรับผักนั่น นี่นะครับ อ่าบ่เลือกสีซื้อเป็นถุงที่เขาเพาะไว้แล้วนะครับอันนี้เขาเลือกเป็น ตามท้องตลาดเลยพร้อมที่ไปเฮ็ดอาหารเลยครับแต่ว่าผมเลือกมาซ้ำเอาพี่น้องครับผมสิตัดแต่งเอาส่วน ส่วนยอด ส่วนก้านที่สวยๆซ้ำไว้นะครับพี่น้องครับ แล้วก็สำหรับชีใบเลื่อยเออหรือหอมเปรย์เนาะ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ซ้ำไป ช่วงนี้ก็ บ่มีแดดครับคงจะรอดอยู่ดอกพี่น้องครับ เอ่อบ่ได้ว่าเอาไปซ้ำไว้ในโฮมนะ อืม นี่ครับสิพยายามสิขยายไว้นะครับซึ่งนี่ก็สิเด็ดไปเสียบไม้นี่ นี่เพื่อสิขยายต้นมัน นะครับ ช่วงโควิดครับพี่น้องครับก็ต้อง เอ่อ หาอหย่าง ไว้แต่กินโอ้นี่พี่น้องครับ เป็นลูกน้อยแล้วต้นนี่แม่ลืมเบิ่ง <laughs> เกลือหน่อยบ่เกลือหน่อยเกลือฝักยาว พอได้ซุป ส่วนมะเขือพร้าวมื้อนั้นล่มมากยางแห้งเลยครับ มะเขือพร้าว มีไหม ทายดอกได้ร่วงดอกนั่นเลยบ่ทาย นี่ครับมะเขือพร้าว คันได้ผ่านกล้องแล้ว มารุ่นมาว่าเห็นดอกซ้ำ จังใดก็ขอให้จับด้วยลูกเด้อ นี่ครับผม เอาละครับเดี๋ยวสิค่ำก่อนครับมาปลูกผักสวนครัวกันครับพี่น้องครับ อันนี้ละมุดยักษ์ครับ แท่งใบแล้ว ละมุดยักษ์ละมุดยักษ์ สิขยายไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีแนวคิดว่า มีแนวคิดครับอนาคตพี่น้องครับ อนาคตผมสิเสียบตามนี่ นี่ครับสิลองเบิ่งอยู่ครับนี่ สิลองเสียบตามรูนี่ ทั้งข้างนี่ก็สิ เป็นผักนะครับทั้งข้างนี่เพราะว่ามีรูอยู่นี่ครับผม พอดีพอดีเลยนี่ครับเสียบเขานี่ ลองเบิ่งจักอันเนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับมาปลูกผักสะระแหน่ครับผม ไมมิ้นไมมิ้น ปลูกมิ้น ครับพี่น้องครับวิธีเลือกนะครับวิธีเลือกก็คงจะเป็น มันสวยงามมาแล้วนะครับก็คงจะบ่ได้อิหยังมากมายเพียงแต่ตัด ตัดแต่งแน่นะครับเนาะ เออเด็ดใบออกจักหน่อย ตัดจักหน่อยนะครับ เลือกง่ายอยู่หรอกครับเพราะว่าจากร้านมา นี่ จังสิเราก็เสียบเลยนะครับ เอาละครับบัดนี้ เลือกบ่ยากเลือกบ่ยาก เพราะว่าทางร้านเพิ่นตัดมาให้แล้วนะครับ อาจจะแต่งนิดหน่อยแต่งนิดหน่อยนะครับ เสียบกันเลยครับ ครับพี่น้องครับช่วงโควิดนะครับปลูกผักไปกินเองเลย ง่ายๆง่ายๆก็แต่งเนี่ยนิดหนึ่งนะฮะ ทำอะไรก็แต่งจักหน่อย พร้อมเสียบ เสียบไปเลยนะคะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ ปักซ้ำผักนะครับสองชนิดมื้อนี้นะครับผักหอมเปรย์ ชีไปเรื่อยครับผมแล้วก็สะระแหน่ครับ ใบเหลือหลายอยู่ครับ <laughs> ยุงกัด <laughs> ก็เรียกว่าเป็นยัง ยุงกัดยุงกัด ถึงคำนะครับที่กิ่งใบควนเอาออก คอยตัดแต่งให้ดีนะครับ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมืออื่นนะครับผักที่เหลือนะครับผมจะเอามาเสียบไปทั้งข้างนี่ครับ ให้มี มีไม้แหลมๆจิ้มหรือตะปูจิ้มนำทางจักหน่อยแล้วก็เสียบเสียบทั้งข้างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาละครับขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับปลูกผักสวนครัวไว้กินเองนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับว่าสิได้ผลบอเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ซุ้มนี้ผมก็สิตัดไปขยายอีกนะครับ นี่ตัดยอดไปเสียบอีกนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับ